เหลืองจริงๆ ดูสิ คราบหินปูนเต็มไปหมดเลย <laughs> สู้ไก่โจอย่างเชื้อโรคของข้าแน่ <laughs> แสดงว่าหมาตัวนี้ไม่เคยแปรงฟันอย่างนั้นแน่ กลิ่นแบบนี้ โอชะเหลือเกิน ไปละโชว์โลกของเรา เราจะทำให้หมาตัวนี้เป็นโรคปริทันไปเลย <laughs> และถ้ามันเป็นโรคปริทันโชโลกอย่างข้าก็จะคลืบคลานเข้าไปที่ตับไตไส้พุงและก็คลานเข้าไปในกระแสเลือดและก็พุ่งตรงมาสู่หัวใจของน้องหมา <laughs> ไปเราเชื้อโรคอย่างพวกเราไป
ช้าก่อนเจ้าเชื้อโรค
แกเป็นใครกันนะ
ข้าคือตัวแทนจาก Tropiclean Thailand ป้องกันโรคปริทันในช่องปากน้องหมาน้องแมวด้วยผลิตภัณฑ์จาก Tropiclean Thailand ที่ผลิตจากธรรมชาติ 100%
ถ้าไปคิน
อย่าหมายลอง เจ้ามีแรงแค่นี้เองเหรอเจ้าเชื้อโรค เจ้ามีพลังแค่นี้เองเหรอ เพียงแค่ป้ายเจลบริเวณที่มีคราบหินปูนวันละหนึ่งครั้งในตอนเย็นเรามาจบเรื่องนี้กันดีกว่าเจ้าเชื้อโรค ควรใช้คู่กับ Tropiclean Water Active แค่ใช้น้ำดื่ม 500 มิลลิลิตรผสมกับ Tropiclean 1 ฝาเพียงเท่านี้ก็ปราศจากคราบหินปูนแถมปากน้องหมาน้องแมวยังหอมสดชื่นด้วย ลาก่อนเจ้าเชื้อโรค ขอให้พลังแห่ง Tropiclean จงสถิตอยู่กับเจ้า
ยูโนวัตตอนต่อไปจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ใน PETHIPSTER